กรรมจากการปวดศีรษะ เมื่อสมัย สามสิบ ปีก่อนนั้น ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก อาตมายังอยู่ที่วัดพรหมบุรี ใครจะมาเจริญกรรมฐานต้องอยู่ในศาลาการเปรียญ มีประสบการณ์กรรมฐานจากโยมผู้หนึ่ง ชื่อโยมอ่อน และโยมที่อยู่บ้านองครักษ์ ตอนนั้นอายุเจ็ดสิบกว่า ปวดหัวไม่พัก ปวดหัวจะแตก อาตมาก็บอก โยมกำหนดไปนะ ตายให้ตาย เราจะได้รู้กฎแห่งกรรม กรรมของเราเอง โยมอ่อนก็ปวดหัวจะแตก จะแยกออกเป็นสองส่วนแล้ว ไปขอยามาทานก็ไม่หาย เลิกนั่งเมื่อใด อาการปวดหัวก็หายเมื่อนั้น แต่ถ้านั่งเมื่อใด ปวดน้ำตาไหลพราก แต่โยมผู้นี้ก็ปฏิบัติได้ เดี๋ยวแตกโป้ง แยกรูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ นี่ต้องแยกอย่างนี้นะ ไม่ใช่ฟังเทศน์ลำดับญาณ ยุบหนอพองหนอก็ยังทำไม่ได้ แล้วบอกว่าได้ญาณโน้นญาณนี้ ถ้ายุบหนอพองหนอยังทำไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าได้ญาณอะไรกันแน่ พอปวดหนักๆเข้า โยมอ่อนก็กำหนด พอระเบิดศีรษะโป้งออกไป จิตก็เข้าสู่ภาวะกลายเป็นปัญญา โยมอ่อนได้ระลึกกฎแห่งกรรม แล้วก็มาถวายรายงานสอบอารมณ์ หลวงพ่อครับ ผมรำลึกได้แล้ว ตอนนี้ผมหายจากการปวดหัวแล้ว เมื่อก่อนนั้น ผมเคยเป็นลูกศิษย์วัดเก้าช่าง อยู่ที่พรหมบุรีนี้เอง เด็กวัดสมัยก่อน จะเรียนหนังสือกับพระ จนกระทั่งโตเป็นหนุ่ม จนกว่าจะได้บวชในพระพุทธศาสนา ขณะนี้โยมอ่อนอายุ เจ็ดสิบแปด ได้รำลึกกฎแห่งกรรม ถ้าโยมอ่อนไม่มาปฏิบัติ ก็จะไม่สามารถรำลึกกฎแห่งกรรมได้ แต่เมื่อมาปฏิบัติกรรมฐาน เวทนาก็กำหนด ปวดหัวจนแตกโป้งออกมา ปัญญาเกิดนี่คือเวทนา ปัญญาเกิดต้องรำลึกชาติได้ นี่เรียกว่ารู้กฎแห่งกรรม รู้ได้จากการปฏิบัติ เมื่อสมัยก่อนนั้น มีโรงยาฝิ่นอยู่ข้างวัดเตย เขาเรียกว่าบ้านพลู บ้านไทร คนสูบยาฝิ่นยังมากมายนัก มีอาแปะแก่คนหนึ่งอยู่ใกล้วัด ขโมยมาลักของมากมาย จึงจ้างเด็กวัดไปยิงขโมย ใช้ปืนแก๊ปยิง ใส่ลูกโดดเป็นเงินกลม เอาดินปืนใส่ ตอนนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่ม ขโมยที่ไปลักของอาแป๊ะ กำลังนอนสูบยาฝิ่น โรงงานยาฝิ่นในสมัยก่อน เป็นสังกะสีผุผุ เด็กวัดก็เอาปืนไปจ่อยิงที่ศีรษะ สับไกยิงทันที หัวระเบิดตายคาที่ จนบัดนี้นะ ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง คนที่ถูกยิงตายเป็นขโมย ชอบลักเล็กขโมยน้อย จนคนส่วนใหญ่เอือมระอา อาแปะก็จ้างเด็กวัดไปยิง ยิงเสร็จแล้วก็นำปืนไปคืน ได้ค่ายิงสิบสองบาท เด็กวัดที่ว่านี้ก็คือโยมอ่อนและพวกนั่นเอง พอโยมอ่อนระลึกได้ โยมอ่อนก็แผ่เมตตาขออโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนั้น อาการปวดศีรษะก็หาย นี่หายได้จากเวทนา กรรมสัตทันตา รู้ได้จากการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อาตมาขอฝากเอาไว้ด้วยนะ เวลามีเวทนานิดหน่อย โยมก็เลิกกัน แล้วจะรู้กฎแห่งกรรมได้อย่างไร กฎแห่งกรรมจะรู้ได้จากเวทนา ปวดหน่อยก็เลิกนั่ง เมื่อยหน่อยก็เลิกนั่ง โยมจะไม่ได้อะไรเลยนะ ถ้าโยมคิดจะใช้กรรม โยมก็ต้องสู้กับเวทนา โยมอ่อนก็แผ่เมตตาขออโหสิกรรม อย่าเอาเวรเอากรรมแก่ข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญกรรมฐาน ดวงวิญญาณจะอยู่ในภพใด ขอให้รับทราบการอุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าคนที่ถูกยิงตายในครั้งนั้น จะมีคนไม่ชอบมากมาย เพราะไปลักขโมยของเขา แต่คนที่ไปฆ่านั้น ก็ต้องรับผลของกรรม เพราะเป็นคนฆ่าเขา การจะฆ่าแมวฆ่าสุนัข ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ นี่ก็เป็นบาปทั้งนั้น เพราะไปปลิดชีวิตเขา เอาชีวิตเขาเป็นเดิมพันในการค้าขาย ยังไงมันก็บาปทั้งนั้น แม้กระทั่งฆ่ายุงฆ่ามด ฆ่าหนูก็ต้องบาป ไม่มีอะไรที่ว่าไม่บาปนะ อาตมาขอฝากท่านทั้งหลายเอาไว้ด้วย เวทนาจับจุดกฎแห่งกรรม จับจุดได้อย่างนี้ แก้วนำเนื้อหาในส่วนนี้มาจากเรื่อง กฎแห่งกรรมรู้ได้จากเวทนา เจ้าของเรื่อง พระราชสุทธิญาณมงคล หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สี่ เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม